สวัสดีครับ เรายังไม่ได้รีวิวห้องเลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ายังไม่เก็บห้องครับ ตอนนี้คือห้องเรียบร้อยแล้วนะครับ สะอาดแล้วเรียบร้อย นี่ครับ นี่ก็คือเตียงของผมเองนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ มันจะวางระเกะระกะเต็มไปหมดนะครับ แล้วก็ ต่อไปเป็นเตียงของเพื่อนนะครับ แต่ว่า เราไม่ให้ดูแล้วกัน แล้วก็มีตู้เสื้อผ้านะครับ อันนี้ของเพื่อน ส่วนอันนี้ของผมนะครับ ก็จัดแจงทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เสื้อผ้าเตรียมไว้หมดแล้วนะ
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็กำลังรอรถบัสนะคะ
ครับผม
และเราก็ได้ซื้อ ticket เรียบร้อย
และรอแล้วที่เราจะไปคือสายอะไรนะคือ
511ครับ เราจะนั่ง 511 ไป แล้วก็เป็น2 stop แล้วก็ลง แล้วก็เดี๋ยวก็เดินไปขึ้นอันอื่นต่อนะครับ
ค่ะต่อไปก็จะไปต่อรถไฟปะเออต่อรถไฟ
ต้อง
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ประมาณกี่องศา
แป๊บนึง และตอน
5 หรือเปล่า
และ quest วันนี้ก็คือพาม่อนไปเอากระเป๋า
No internet
ใช่ครับ
ไปเอากระเป๋านะคะ
โดยรอบครับ โดยรอบ ดูรถ
โดยรอบ
อ๋อ
ดู
อ๋อค่ะ โอเคค่ะ มือกล้องมือใหม่นะคะ ขอโทษค่ะ ไป นี่นะคะ
ตอนนี้5 องศาพร้อมฝน
5 องศานะคะแล้วก็มีฝนตกเล็กน้อยเบาๆนะคะอากาศแบบ
5 องศานะครับ ว้าว
warming warming
warm ครับ 510 มา ไม่ใช่
เดี๋ยว
คือแบบชาบู
ของเรา
อันนี้ตอนนี้ 510 มาแล้วค่ะเดี๋ยวรอ 511
weather มากบรรยากาศแบบชาบูสุด
ตอนนี้นะครับ เราอยู่ในรถแล้ว สาธารณะครับ ที่ที่เราจะไปคือตัวนี้ S5 ที่มีรูปเครื่องบินนะฮะไลปินิสนะฮะ ตรงนี้
ต้องยืนฝั่งนี้หรอ
ตอนนี้นะครับเรามาแล้วนะครับ
เราต้องเรียนฝั่งนี้ต้องเรียนฝั่งนี้
หันหลังให้เขาเขาจะดูเราไม่ไป
เราจะขึ้นรถไฟนะครับ อันนี้คือรถไฟที่ผ่าน แบบ
ไม่เราขึ้นก็ไม่ได้เพราะว่ารถไฟส่งของ
ไปแล้วไม่ได้จอด มันคือรถไฟส่งของ รถไฟส่งของไปไม่ได้ สรุปตอนนี้นะครับ เราขึ้นรถไฟมาแล้ว
มีคอมเมนต์ส่วนใหญ่แนะนำไปทางความ แล้วก็จะมีLIDD ด้วย
รู้แล้วทำไมแบตหมด เพราะงี้เลย <laughs> เพราะว่าแบบเจอยังไงก็ถ่ายอ่ะ โอ้โหแล้วดูแบบบรรยากาศนะครับ ก็
เป็นอะไรอย่ามาน้อยใจดิ
เป็นอะไรน้อยใจอะไรเนี่ย
ถ่ายรูปให้หน่อย